สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำข้าวผัดกินกันค่ะทุกคนก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ นี่ค่ะกุ้งของเรานะคะ สดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยค่ะ อันนี้เราใช้ไม่หมดนะคะ ทุกคนเราจะใช้แค่ครึ่งเดียวพอค่ะ ที่เหลือนะคะเราก็จะแกะแล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้เลยนะคะ เวลาเราจะทำเมนูไหนก็เอามาทำได้เลย ทีนี้เราก็มาเตรียมกระทะค่ะ ตั้งไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงเล็กน้อยค่ะทุกคน ทีนี้ก็รอให้น้ำมันนะคะ ร้อนแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมสัก2กลีบนะคะ เพราะว่าจะได้หอมค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมแล้วนะคะ ก็ใส่กุ้งของเราลงไปผัดเลยค่ะ อันนี้นะคะเราจะผัดกุ้งก่อนนะ ผัดกุ้งให้สุกก่อน แล้วก็ตักกุ้งออกค่ะทุกคน เพราะว่ากุ้งถ้าผัดนานเกินไปนะคะ จะแห้งแล้วก็เนื้อก็จะแข็งนะคะ ผัดกุ้งให้สุกประมาณ 80% นะคะ แล้วเราก็ตักออกใส่จานค่ะ พักไว้ก่อน ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ทีนี้ก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลย ไข่ไก่2ฟองนะคะ อุ้ย ไข่ไม่ดีฟองหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันยังไม่เน่านะ เราก็ใส่ได้เลย ไม่เป็นไรนะคะ มันยังไม่มีกลิ่น กินได้เหมือนเดิม ไม่เป็นไร เราก็ผัดให้ไข่สุกนะคะ ตามด้วยข้าวสวย ข้าวสวยนะคะ ใครที่อยากให้ผัดออกมาแล้วข้าวไม่แฉะนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนได้นะคะ หรือจะเป็นข้าวเย็นค่ะทุกคน เวลาเราเอาไปผัดนะคะ ข้าวก็จะสวยนะคะ เป็นเม็ดเรียงตัวกันดีมากเลยค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้ข้าวกับไข่นะคะ เข้ากันได้ดีเลยค่ะ ทีนี้ก็ปรุงด้วยซอสปรุงรสค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสหอย ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หอมมากเลย ข้าวผัดนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตของที่บ้านเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามีลูกชายนะคะ เราจะผัดให้ลูกชายกินตลอดเลย ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ข้าวเริ่มเหลืองสวยแล้วค่ะ แล้วก็บวกกับกุ้งนะคะ สีแดงๆนะคะ ส้มๆ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ผักชีค่ะ อันนี้เราใส่เป็นขึ้นช่ายเนาะ หรือใครที่มีผักชี มีต้นหอมใส่ได้ตามต้องการเลยนะคะ อันนี้นุชใช้ผักชีแทนนะคะ เพราะว่าต้นหอมนุชไม่มีค่ะ เพิ่มสีสันสวยงามนะคะ ทีนี้เราก็ตักใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็เอามาคว่ำไหลใส่จานอีกครั้งหนึ่ง ได้แล้วค่ะทุกคน น่าทานมากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดกุ้งสดของเรา น่ากินมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย